ในอดีตกาล ครอบครัวชาวบ้านที่เป็นหนี้สินรุงรัง ต่างเฝ้าพึ่งพาอาคม และพระคาถาโบราณ เพื่อให้หนี้กรรมและหนี้สินคลายตัวลง วันนี้นาคาเล่าเรื่องจะพาทุกท่านไปพบกับพระคาถาปลดหนี้โบราณแท้ของสายอีสานล้านนา ที่ครูบาอาจารย์สืบต่อกันมา
ว่ากันว่า ผู้ใดตั้งใจสวดด้วยศรัทธา หนี้สินเวรกรรมจะค่อยๆเบาบางลง หนทางชีวิตจะเปิด มีโชคลาภหนุนช่วย หากท่านกำลังติดขัดเรื่องหนี้ หรือแบกภาระใจ ลองหยุดฟังเรื่องนี้ให้จบ อาจเป็นแสงสว่างทางออกของชีวิตท่านก็เป็นได้
ความหมายและแก่นแท้ นะโมพุทธายะ คือการอัญเชิญพุทธคุณทั้งห้ามาปกป้องและหนุนนำ เพ็งจันทร์ เพ็งเดือน คือการอ้างอิงพลังพระจันทร์เต็มดวงที่สื่อถึงความสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ และการสิ้นสุดหนี้เวร
หนี้สินทั้งหลายจงคลายเป็นถ้อยคำประกาศต่อชะตาชีวิต ให้สิ่งที่ติดค้างหรือพันธกรรมทั้งหลายหลุดพ้น โอมสิทธิ โอมสวาโหม เป็นคำปิดท้ายให้ผูกพลัง ให้สำเร็จผล
พระคาถาปลดหนี้สายอีสานล้านนาโบราณ บทพระคาถาโบราณ นะโมพุทธายะ นะมามิหัง พุทธังเพ็งจันทร์สว่าง ธัมมังเพ็งเดือนแจ้ง สังฆังเพ็งเดือนใส หนี้สินทั้งหลาย จงคลายจากกายจากใจ โอมสิทธิ โอมสวาโหม
วิธีใช้คาถาปลดหนี้ 1. เวลาที่ควรใช้สวดในคืนวันเพ็ญ ขึ้น 15 ค่ำ ได้ผลแรงที่สุด หากไม่ได้ ให้สวดตอนเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น 2. เครื่องประกอบ น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ดอกไม้สีขาวหนึ่งดอก เช่น ดอกมะลิ หรือดอกพุด จุดธูปเก้าดอก ตั้งจิตบูชาครูบาอาจารย์และเจ้าที่
3. วิธีทำพิธี ตั้งนะโมสามจบ กราบระลึกถึงครูบาอาจารย์สายบุญ วางน้ำและดอกไม้ไว้เบื้องหน้า สวดพระคาถานี้เก้าจบ หรือ 108 จบ ตามกำลังศรัทธา หลังสวดให้นำน้ำนั้นดื่มสามอึก เพื่อเป็นสิริมงคล และใช้พรมน้ำในบ้านร้านเพื่อเปิดทาง คลายหนี้สิน
จุดประสงค์ของคาถานี้ คลายพันธะหนี้เวร หนี้กรรมเก่า ช่วยให้เจ้าหนี้ใจอ่อน ลดการกดดัน เปิดทางหนี้สินเงินทองให้เบาบาง และมีโชคลาภหนุนเสริม ใช้เป็นพลังใจให้ผู้สวดมีทางออก ไม่ติดขัด
ประสบการณ์เล่าขาน คนโบราณเล่าว่า เมื่อครอบครัวที่มีหนี้สินรุงรัง ได้สวดบทนี้ต่อเนื่อง7 คืน และรักษาศีลห้าควบคู่ไปด้วย เจ้าหนี้กลับใจ ผ่อนผัน และมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลโดยไม่คาดคิด พ่อค้าอีสานบางคน สวดก่อนออกขายของทุกเช้า พบว่าลูกค้าเพิ่ม เงินทองคล่องขึ้นจนใช้หนี้ได้ คาถานี้ไม่ใช่เพียงการหนีหนี้ แต่เป็นการเปิดทางให้หนี้คลายลงตามบุญกรรม พร้อมดึงพลังบุญมาช่วยหนุนให้หลุดพ้นจากความคับขันได้จริง นี่แหละ คือพระคาถาปลดหนี้สายอีสานล้านนาโบราณ คำสวดที่สืบมาอย่างศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง ใครที่ศรัทธาลองนำไปปฏิบัติด้วยใจที่มั่นคง และอย่าลืม
กดติดตามช่องนาคาเล่าเรื่อง กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งไว้ เพื่อเป็นสิริมงคล เปิดทางโชคลาภและความคล่องตัวให้ชีวิตท่าน แล้วพบกันในเรื่องเล่าครั้งครั้งครั้งต่อไป สาธุครับ
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจอยากให้เรานำเสนอ สามารถแบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้คุณให้คนละกี่ของขวัญดีครับ